ทศชาติชาดก เรื่องมโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่150จากตอนที่แล้วพราหมณ์เกวัตกลับเข้ามายังท้องพระโรง แล้วถวายบังคมอยู่เฉพาะพระพักตร์ สีหน้าบ่งบอกถึงความอัดอั้นตันใจอย่างที่สุด แล้วกราบทูลว่า ขอเดชะ คนอย่างมโหสถนะ ไม่ควรนับว่าเป็นบัณฑิตเลยพระพุทธเจ้าค่ะ เพราะข้าพระองค์เป็นฝ่ายไปหาถึงเรือน แต่มโหสถไม่ยอมพูดจาเลย กลับทำเป็นใบ้หูหนวกไปเสียอย่างนั้น แม้แต่ที่นั่งหน่อยนึงก็ไม่มีให้ คนอย่างนี้นะ ไม่ควรอยู่ในราชสำนักของพระองค์เลยพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าวิเทหราช ทรงสดับคำทูลของเกวัตแล้ว ก็ทรงรู้สึกผิดหวังไม่น้อย ถึงกระนั้นพระองค์ก็มิได้ทรงเห็นคล้อยตามทูลของเกวัต แต่มิได้ทรงตรัสคัดค้านแต่อย่างใด หลังจากที่เกวัตกลับไปยังที่พักแล้ว พระเจ้าวิเทหราช ทรงใคร่ครวญถึงเหตุการณ์ที่ผ่านพ้นไปเมื่อสักครู่ จึงทรงดำริขึ้นว่า หากมโหสถไม่ยอมพูดคุยกับเกวัตจริงๆเชื่อแน่ว่า คงเป็นเพราะมโหสถ รู้ว่าการมาของเกวัตในครั้งนี้ มิใช่มาด้วยประสงค์ดี หลอกให้เราเดินทางไปปัญจาลนคร แล้วจึงหาทางจับกุมตัวเราไว้เป็นแน่ ไม่นานนัก อาจารย์ทั้งสี่ก็พากันมาเข้าเฝ้าพระเจ้าวิเทหราช จึงรับสั่งถามอาจารย์เสนกะก่อนใครว่า เราน่ะควรจะไปเมืองปัญจาลนครหรือไม่ล่ะ อาจารย์เสนกะจึงกราบทูลคล้อยตามพระราชอัธยาศัยว่า ควรอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าค่ะ นับเป็นข่าวมงคลอย่างยิ่ง ก็ในเมื่อสิริมาถึงพระองค์แล้ว จะมัวทรงรอช้าอยู่ใย การปล่อยให้นารีรัตนะที่งามพร้อมเช่นนี้นะหลุดลอยไป หาควรไม่พระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าวิเทหราช ทรงสดับคำตอบของอาจารย์เสนกะ ก็ทรงดีพระทัยยิ่งนัก ท้าวเธอจึงลองตรัสถามอาจารย์ที่เหลือตามลำดับ ก็ทรงได้รับคำตอบในทำนองเดียวกันทั้งสิ้น ท้าวเธอก็ทรงคลายความระแวงพระทัย และทรงปักพระทัยมั่น ที่จะเสด็จไปปัญจาลนครตามคำทูลเชิญของพระเจ้าจุลนี ขณะที่พระเจ้าวิเทหราช กำลังตรัสกับอาจารย์ทั้งสี่นั้น พราหมณ์เกวัตพิจารณาว่าการอยู่ในมิถิลานครแม้เพียงราตรีเดียวนั้น เป็นความทุกข์ทรมานอย่างยิ่ง เพราะถูกมโหสถเหยียดหยามอย่างแสนจะชอกช้ำ ขืนอยู่ต่อไปเนี่ยก็รังแต่จะอัปยศ ดังนั้นเราควรรีบกลับเมืองของเราเสียโดยเร็วดีกว่า จึงรีบไปเข้าเฝ้าพระเจ้าวิเทหราชทันที พร้อมกราบทูลว่า ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พวกข้าพระพุทธเจ้านะ จะรอช้าอยู่มิได้แล้ว จำต้องขอกราบทูลลากลับสู่เมืองของข้าพระพุทธเจ้า เพื่อจะได้นำพระราชมัยตรีแห่งสองพระนคร ไปกราบทูลแด่พระราชาของข้าพระพุทธเจ้า ทันพระหฤทัยที่ทรงรอพระพุทธเจ้าค่ะ ถ้าเช่นนั้นก็เป็นการสมควร ท่านอาจารย์จงช่วยกราบทูลความยินดีของฉัน แด่พระราชาของท่านว่า ฉันน่ะยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่พระนครทั้งสองจะเป็นทองแผ่นเดียวกัน ชาวปัญจาละและชาวมิถิลานะ จะได้ไปมาหาสู่ด้วยอัธยาศัยไมตรี พระเจ้าวิเทหราช ตรัสด้วยความชื่นชม แล้วพระราชทานสิ่งของแก่พราหมณ์เกวัตตามควร พราหมณ์เกวัตถวายบังคมลา เดินทางจากเมืองมิถิลา ด้วยความแค้นเจือกระยิม เพราะคาดว่า อย่างไรซะวิเทหราช คงต้องไปปัญจาละ พร้อมกับมโหสถเป็นแน่ ฝ่ายมโหสถบัณฑิต เมื่อทราบข่าวว่าเกวัตกลับไปยังปัญจาลนครแล้ว ก็รีบเข้าเฝ้าพระราชาทันที พระเจ้าวิเทหราช ทอดพระเนตรเห็นมโหสถมาเฝ้าเฉพาะพระพักตร์ จึงรับสั่งถามเป็นทำนองขอความคิดเห็น เช่นเดียวกับที่ได้ถามอาจารย์ทั้งสี่ว่า พ่อบัณฑิต ทั้งตัวเราเอง พราหมณ์เกวัต และอาจารย์ทั้งสี่เนี่ย ต่างมีมติเป็นอันเดียวกันว่า ควรไปปัญจาลนคร เพื่อรับเอาพระราชธิดาของพระเจ้าจุลนีมาที่นี่ ส่วนเธอล่ะมีความเห็นอย่างไร มโหสถได้ฟังพระราชดำรัสแล้ว ก็นึกตำหนิอยู่ในใจว่า พระราชาของเราเนี่ย ยังคล้องอยู่ในกามมากเหลือเกิน พระองค์ทรงเชื่อถือถ้อยคำของอาจารย์ทั้งสี่ ผู้เขลาเบาปัญญา จึงยังไม่ทรงเห็นโทษของการเสด็จไปยังแดนของศัตรู เอาเถอะ เราจะเหนี่ยวรั้งพระองค์ไว้ ชี้โทษเหล่านั้นแก่พระองค์ เพื่อให้ทรงกลับพระทัยซะ คิดดังนี้แล้ว จึงกราบทูลทักท้วงอย่างหนักแน่นว่า ขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระองค์ทรงทราบดีมิใช่หรือว่า พระเจ้าจุลนีน่ะ ทรงมีแสนยานุภาพมาก มีไพร่พลมากมายถึง18กองทัพใหญ่ และทรงมุ่งหมายที่จะปลงพระชนชีพของฝ่าพระบาทให้จงได้ เมื่อเป็นดังนี้นะ ฝ่าพระบาทยังจะเสด็จไปอีกหรือพระพุทธเจ้าค่ะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท นายพรานผู้ฉลาดจับนางเนื้อมาฝึกให้เป็นนางเนื้อต่อ แล้วนำไปปล่อยไว้ในป่าอันอุดมสมบูรณ์ด้วยหญ้าและน้ำ นางเนื้อเมื่อจะล่อเนื้อโง่ให้มาหาตน ก็ร้องระรัวด้วยมารยา เนื้อโง่ได้ฟังเสียงของนางเนื้อนั้น มีจิตกำหนัดลุ่มหลง รีบเดินชะเง้อคอดู ครั้นเห็นนางเนื้อ ก็รีเข้าหาด้วยอำนาจแห่งราคะ โดยไม่ได้ระแวดระวังภัย นายพรานรอคอยโอกาสนั้นอยู่ ครั้นได้ช่อง ก็ใช้หอกอันคมกริบ แทงสีข้างได้ตามปรารถนา ในที่สุดเนื้อนั้นก็ต้องมาสิ้นลมอย่างน่าอนาถณที่นั้นเอง มโหสถแสดงอุปมาข้อแรกจบลงแล้ว ก็ยกข้ออุปมาต่อไปว่า ปลากระหายเหยื่อนะ แม้จะอยู่ในน้ำลึกตั้ง100 วา แต่ก็ยังขึ้นมาติดเบ็ดได้ มันอาศัยความอยากโดยแท้ จึงมองไม่เห็นความตายที่รออยู่ตรงหน้า ข้าแต่สมมุติเทพ พระองค์ก็ฉันนั้น ทรงปรารถนาพระราชธิดาของพระเจ้าจุลนี มิได้ทรงเฉลียวใจเลยว่า นั่นเป็นเพียงเหยื่อล่อที่ห่อเบ็ดไว้ พระองค์หารู้ไม่ว่า มรณะภัยน่ะ กำลังรอคอยพระองค์อยู่ หากว่าพระองค์ยังปรารถนาที่จะเสด็จไปปัญจาลนครอีก ก็ขอได้ทรงเลิกล้มความคิดนั้นเสียเถิด เพราะภัยอันใหญ่หลวงจะมาถึงพระองค์ เหมือนความตายที่มาถึงเนื้อโง่ ซึ่งหลงนางเนื้อพระพุทธเจ้าค่ะ มโหสถบัณฑิต กราบทูลพระราชา ด้วยข้ออุปมาที่หนักหน่วงเช่นนั้น ก็ด้วยประสงค์ จะให้ทรงยับยั้งพระหทัยซะ เพราะทราบดีว่า ขณะนี้ เท้าเธอถูกอำนาจแห่งตัณหาครอบงำพระหทัย จนมืดมิด คำกราบบังคมทูลของมโหสถบัณฑิต แม้นเกิดจากเจตนาดี ที่หวังประโยชน์อย่างแท้จริง แต่ในยามนี้นะกลับเป็นสิ่งที่ไร้ผล แทนที่พระเจ้าวิเทหราช จะได้ทรงยั้งคิดใคร่ครวญเหตุและผลให้รอบคอบ เท้าเธอกลับยิ่งทรงพิโรธมโหสถ ด้วยทรงดำริว่า มโหสถน่ะ ช่างดูหมิ่นเราเหลือเกิน เปรียบเราเป็นเนื้อโง่บ้าง เป็นปลาติดเบ็ดบ้าง กล้าข่มขีเรา เหมือนข่มขู่ทาสในเรือนตน มิได้สำคัญมั่นหมายว่า เราเป็นพระราชาเสียเลย ครั้นแล้วพระเจ้าวิเทหราช จึงทรงตวาดมโหสถว่า มโหสถ ทำไมเจ้าจึงกล้าพูดกับเราได้ถึงเพียงนี้ ดูสิ ใครๆเมื่อรู้ว่าพระเจ้าจุลนี จะทรงประทานพระราชธิดาให้เรานะ ต่างก็พากันพูดถึงแต่สิ่งที่เจริญเป็นมงคลแก่เรา แต่เจ้ากลับทำลายมงคลของเราซะ เจ้านี่ช่างไม่รู้จักอะไรซะเลย พระเจ้าวิเทหราช ทรงบริพาทมโหสถ ด้วยพระสุรเสียงเกรี้ยวกราดเท่านั้นยังไม่พอ พระองค์ยังตรัสประชดอีกว่า เรานี่แหละเป็นคนเขลา เป็นพวกบ้าน้ำลาย ที่พากันกล่าวถึงเรื่องอันเป็นมงคลให้เจ้าฟัง ก็เจ้าเจริญเติบโตมาจากหางไถเนี่ย รู้จักก็แต่เรื่องกระบือไถนา จะมารู้จักความเจริญเช่นคนอื่นเขาได้อย่างไรล่ะ มิน่าล่ะ เจ้าถึงกล้าดีมาติเตียนเราเช่นนี้ ครั้นทรงบริภาษดังนี้แล้ว แทนที่จะทรงระงับพระหทัยไว้บ้าง พระองค์กลับตรัสไล่มโหสถ ด้วยพระสุรเสียงเฉียบขาดว่า ราชบุรุษจงขับไล่มโหสถออกไปจากแคว้นของเราเดี๋ยวนี้ ที่พระเจ้าวิเทหราช ทรงตรัสด้วยวาจารุนแรงถึงเพียงนี้ ก็เป็นเพียงชั่วแล่นที่ทรงกริ้วเท่านั้น ส่วนพระหทัยแท้จริงของพระองค์ ยังคงเห็นมโหสถ เป็นคนสำคัญอยู่นั่นเอง ฉะนั้นพระองค์จึงไม่ได้ทรงคาดคั้นให้ราชบุรุษทำเช่นนั้นจริงๆมโหสถบัณฑิตเมื่อรู้ว่า พระราชาทรงกลิ้วตน จึงคิดว่า หากมีใครถือตามคำสั่งของพระราชาแล้ว มาจับมือหรือคอของเรา เราจะต้องละอายใจไปจนตลอดชีวิต ฉะนั้น เราออกไปจากที่นี่เสียเองจะดีกว่า คิดดังนี้แล้ว จึงถวายบังคมพระราชา ลุกจากที่นั่ง แล้วกลับไปสู่เรือนของตน ผลจากเจตนา ที่หวังประโยชน์อย่างแท้จริง แต่เป็นไปด้วยความรุนแรงนั้น ย่อมได้รับผลตอบสนองด้วยอาการรุนแรงทำนองเดียวกัน ส่วนว่าเมื่อมโหสถบัณฑิต โดนพระเจ้าวิเทหราชทรงบริภาษขับไล่ออกจากเมืองด้วยความโกรธ จะคิดอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ โปรดติดตามตอนต่อไป